คำแนะนำในการรับชมคลิปให้ได้อรรถรสนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ และเป็นการทำนายดวงแบบ general ไม่ใช่ดวงของใครคนเดียว ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกไม่ถูกใจสามารถกดข้ามไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่ Line Official @upk3871s ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ ไปฟังดวงกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะคะประจำเดือนพฤษภาคม 2021 นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกและราศีพิจิกทุกคนนะคะเอาล่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะลิงก์นะคะในการเช็คลัคนานะคะตามศาสตร์ตะวันตกอยู่ข้างล่างนะคะใน description box ข้างล่างนะคะช่องนี้ใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะดังนั้นคุณอาจจะต้องไปเช็คก่อนนะคะก่อนที่จะดูดวงนะคะว่าคุณอยู่ลัคนาไหนนะคะแล้วจะได้ดูให้ถูกราศีเนาะเพื่ออรรถรสในการรับชมและความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะลัคนาก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยราศีเกิดนะคะแล้วก็ตามด้วยดาวจันทร์นะคะว่าอยู่ในราศีไหน โอเคสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะในเดือนนี้นะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่ราศีธาตุน้ำนะคะอย่างราศีกรกฎนะส่งผลให้คุณมีความอ่อนไหวและลึกซึ้งในเรื่องของอารมณ์อย่างมากนะคะในเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะเพราะด้วยความที่คุณเป็นราศีธาตุน้ำอยู่แล้วนะด้วยปกติแล้วคุณอ่อนไหวอยู่แล้วคุณเซนซิทีฟอยู่แล้วนะคะพอดาวประจำตัวเข้าไปสถิตในราศีธาตุน้ำอีกยิ่งส่งผลให้คุณมีความอ่อนไหวทางอารมณ์นะคะบางครั้งในเดือนนี้เราอาจจะอ่อนไหวมากจนเกินเหตุไปก็ได้นะคะดังนั้นจะต้องระวังอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะในเดือนนี้แล้วก็จะเป็นเดือนที่คุณจะค่อนข้างแคร์แล้วก็สนใจคนรอบข้างของคุณค่อนข้างมากด้วยนะคะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะเต็มใจให้ความช่วยเหลือคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลานะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า คุณมีความอ่อนไหวทางอารมณ์เนี่ยค่อนข้างมากในเดือนนี้นะคะเลยอาจจะส่งผลให้แบบในเดือนนี้ใครทำอะไรนิดหน่อยไม่ค่อยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดกับทุกคำพูดคิดกับทุกการกระทำของคนรอบข้างไปหมดเลยแล้วก็มานั่งโกรธนั่งน้อยใจอยู่คนเดียวน่ะอย่างที่บอกนะคะว่าคุณเป็นราศีธาตุน้ำอยู่แล้วนะทีนี้พอเดือนนี้ดาวประจำตัวเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎมันจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณอยู่ดีๆคุณจะเหมือนว่าคุณเริ่มแคร์สายตาคนรอบข้างอะค่ะ แคร์คนรอบข้างในทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็น สายตาของเขาความคิดของเขาเขาจะคิดยังไงกับเราถ้าเราทำแบบนี้หรือ เขาจะมองเราแบบไหนถ้าเราเป็นแบบนี้อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะอยากดูแลแล้วก็แคร์คนรอบข้างเป็นพิเศษดังนั้นมันก็ไม่แปลกหรอกนะคะว่าที่เดือนนี้คุณอาจจะคาดหวังให้คนรอบข้างมาสนใจคุณบ้างแต่ทีนี้พอมันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะมานั่งน้อยใจแล้วมานั่งโมโหอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยที่คนอื่นเหมือนแบบ ไม่สนใจคุณเท่าที่คุณสนใจเขาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะคะในเรื่องของอารมณ์นะ หลายๆคนนะคะในเดือนนี้นะคะคือจริงๆคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงจังหวะเดือนนี้ถ้าเกิดว่าคุณเต็มใจที่จะทำอะไรให้ใครนะคะก็ไม่ต้องไปคาดหวังให้เขาทำกลับมานะคะถ้าเกิดว่าคุณทำดีหรือว่าพยายามจะดูแลใครแล้วคาดหวังสิ่งดีๆกลับมานั่นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเต็มใจจะทำจริงๆก็ได้นะคะช่วงเดือนนี้มันอาจจะเป็นช่วงแค่เดือนที่คุณรู้สึกแบบ เปล่าเปลี่ยวนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะมีความรู้สึกเหมือนอยากให้ใครมาดูแลเราเราก็เลยต้องแบบ ไปสนใจชีวิตคนอื่นหรือว่าไปสนใจคนอื่นค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะให้เขามาสนใจเราบ้างแบบนี้ค่ะนะคะดังนั้นต้องระวังอารมณ์ตัวเองช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะต้องอยู่กับตัวเองเยอะมากขึ้นนิดนึงนะคะ เอาล่ะนะคะในเดือนนี้นะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะคะเป็นเดือนที่คุณจะค่อนข้างเบื่อง่ายด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็นจังหวะที่คุณจะ ต้องการเรียนรู้แล้วก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะเบื่อกับรูทีนของตัวเองสิ่งที่ตัวเองต้องทำเป็นประจำงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้แต่สิ่งที่เราแบบจะต้องรู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละวันอะไรเงี้ยไม่เคยเป็นมาก่อนไม่เคยเบื่อมาก่อนแต่อยู่ดีๆเดือนนี้อยู่ดีก็เบื่ออะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้เราตื่นเต้นมากขึ้นหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่ทำทุกวันนี้ไม่ได้ทำให้เราพัฒนาไปในจุดที่เราต้องการจะไปแบบนี้ก็ได้นะคะหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมานะแล้วก็อย่างแล้วก็เดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะอาจจะอย่างที่บอกไปว่าต้องการจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะดังนั้นหลายๆคนอาจจะ เจอบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจก็ได้นะคะอย่างเช่นการศึกษานะหรือการหาข้อมูลนะคะของสิ่งที่ตัวเองสนใจเพิ่มเติมจนเกิดความชำนาญได้นะคะในเดือนนี้นะหลายๆคนอาจจะตัดสินใจศึกษาบางสิ่งบางอย่างที่เราสนใจมานานละอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่มีโอกาสได้ศึกษาสักทีในเดือนนี้มีความรู้สึกเหมือนอยากจะรู้ให้มันลึกกว่านี้นะคะอยากจะมีความชำนาญในด้านนั้นๆอย่างนี้ก็ได้นะคะในเดือนนี้นะคะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็น cardinal sign ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยระวังอย่างหนึ่งนะคะคือระวังเรื่องของสถานการณ์ความวุ่นวายนะคะหรือเหตุการณ์ความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะมากระทันหันด้วยนะคะ แต่ว่าราศีกรกฎเนี่ยไม่ใช่ราศีที่เผชิญมักจะไม่ใช่ราศีที่เผชิญหน้ากับปัญหานะดังนั้นเนี่ยนะคะถามว่ามันดึงดูดความวุ่นวายเข้ามาไหมเข้ามาแหละแต่มันจะทำให้คุณเกิดความอึดอัดอึดอัดเพราะอะไรเพราะว่าคุณจะมีปัญหากับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับการดีลกับปัญหาที่กำลังจะเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้ค่ะดังนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามามันจะเป็นช่วงที่เหมือนคุณไม่ค่อยกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาเท่าไหร่นะคะหรือคุณไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับสถานการณ์นั้นๆยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าดาวอังคารมันเข้าไปตกอยู่ในราศีธาตุน้ำแบบนี้ด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะคะงานของคุณเนี่ยต้องบอกว่าถ้าในเรื่องงานนี้อาจจะยังเครียดอยู่นะคะเป็นจังหวะที่งานคุณจะ ไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นให้คุณมากเท่าไหร่นะคะคือจะต้องทำงานตามคำสั่งหรือต้องทำงานตามเป้าหมายอย่างเดียวเลยอย่างหนักเลยอะค่ะนะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเจ้านายไม่ยืดหยุ่นกับเรานะคะหรือถ้าเราเป็นเจ้านายเองเราก็มีมันอาจจะ เป็นในจังหวะที่เราต้องการงานตามเป้ามากจนเกินไปจนเราลืมมองคนรอบข้างมองลูกน้องของเรามองเพื่อนร่วมงานของเราแบบนี้นะคะ แต่ว่าปัญหาเรื่องเหล่านี้จริงๆแล้วมันจะดีขึ้นหลังจากช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะในเรื่องของงานความเครียดในเรื่องของงานอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงต้นเดือนก็ต้องระวังนิดนึงนะคะทำใจไปก่อนนะคะ ก็ต้องอดทนไปก่อนในเรื่องของงานในช่วงต้นเดือนนะคะแล้วก็ความล่าช้าในงานที่ยังจะเกิดขึ้นอยู่นะ แต่สำหรับคนที่มีองศา 5 ถึง 21 องศาสำหรับคนที่เป็นลัคนาราศีพิจิกนะคะหรือถ้าเป็นราศีเกิดก็ประมาณคนที่เกิดวันที่ 27 ตุลาถึง 12 พฤศจิกายนนะคะคุณยังโดนอิทธิพลของดาวยูเรนัสนะคะและดาวเสาร์อยู่นะดังนั้นขอให้ระวังเรื่องของปัญหาความวุ่นวายหรือการเปลี่ยนแปลงกระทันหันที่จะเข้ามาด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นลัคนาเนี่ยช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของ การเซ็นสัญญานะคะหรือสัญญาที่เคยทำไว้ถูกยกเลิกกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือสัญญามีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาสัญญาอะไรอย่างเงี้ยหรือมีปัญหาความวุ่นวายเกี่ยวกับ partner ก็ได้หรือลูกค้าของคุณที่คุณต้องไปคุยงานด้วยอันนี้ต้องระวังนะคะ อย่างที่บอกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะด้วยที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาว เขาเรียกว่า Malefic Planet เขาเรียกว่าดาวบาปเคราะห์นะเขาเป็นดาวบาปเคราะห์เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่า ใครจะถูกเอฟเฟกมากเอฟเฟกน้อยนี่อยู่ที่ว่า ชาร์ตดวงเกิดของคุณนะคะมันเป็น day chart หรือว่า night chart ด้วยนะอันนี้ต้องไปดูนะคะอันนี้จะเป็นในอีกเลเวลถ้าเกิดคนที่เป็นnight chart เนี่ยนะคะ อาจจะ รู้สึกถึงพลังงานครั้งนี้ค่อนข้างมากคุณอาจจะเกิดปัญหาหนักได้ในชีวิตของคุณนะถ้าเกิดว่าคุณเป็น night chart ช่วงจังหวะเวลานี้นะคะดาวเสาร์นะคะจะเป็นดาวบาปเคราะห์ที่ส่งผลถึงคุณมากที่สุดในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะแล้วเขาเข้ามา square ลัคนาดาวอาทิตย์คุณด้วยดังนั้นคุณต้องระวังให้ดีนะคะ โอเค แล้วก็ ในเรื่องของการเงินนะคะในเดือนนี้จริงๆการเงินเนี่ยนะคะมีโอกาสมีโชคเกี่ยวกับการเงินนะในเดือนนี้นะหรือว่ามีโอกาสที่ดีนะคะในการเพิ่มพูนรายได้และทรัพย์สินด้วยนะคะเพราะดาวการเงินย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะแล้วก็จะมี full moon lunar eclipse ในเดือนการเงินของคุณด้วยนะคะแต่ว่าให้ระวังนิดนึงละกันนะคะการเงินนะมีเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่ว่าให้ระวังเรื่องของการมองโลกในแง่ดีจนเกินไปนะคะเพราะว่าเดือนนี้นะคะดาวพฤหัสที่เป็นดาวการเงินของคุณเข้าสู่ราศีมีนนะคะซึ่งราศีมีนก็จะทำให้ความเป็นดาวพฤหัสนะมัน soft อะนะคะมัน soft ลงมันเข้าไปอยู่ในธาตุน้ำอะค่ะนะคะมันก็จะกลายเป็นดาวพฤหัสที่อยู่ในน้ำดังนั้นเนี่ยหลายๆคนในเดือนนี้นะคะอาจจะมีความรู้สึกมองโลกในแง่ดีหรือมีความต้องการที่จะช่วยเหลือคนอื่นอย่างมากอย่างที่บอกว่าดาวอังคารยังอยู่ในราศีกรกฎด้วยดังนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินให้คนอื่นเพราะความสงสารของคุณนะคะแล้วพอคนรู้ว่าคุณน่ะนะคะใจอ่อนคนเขาก็จะมาเอาเปรียบคุณได้นะคะในเรื่องของความขี้สงสารของคุณนี่แหละอะไรเงี้ยใครเป็นอะไรก็ช่วยหมดอย่างเงี้ยค่ะต้องระวังให้ดีด้วยในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องการเงินก็จะประมาณนี้นะทีนี้สำหรับคนที่มีดีแค่แรกนะคะคือ0 ถึง 10 องศาอันนี้จะได้รับอิทธิพลที่ดีมากๆเลยนะคะในเรื่องของการเงินไปเต็มๆเลยในเดือนนี้นะคะเพราะดาวพฤหัสจะมาทำมุมที่ดีมากๆถึงนะคะคือสำหรับคนที่มีลัคนานะสถิตอยู่0 ถึง 10 องศานะคะดีแค่แรกคือ0 ถึง 10 องศาการเงินคุณจะดีมากๆนะคะแล้วก็ สำหรับเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะสำหรับคนที่มีดีแค่แรกอะลัคนานะคะสำหรับความรักนี่ขอเน้น เฉพาะคนที่เป็นลัคนานะคะ0 ถึง 10 องศานะคะ หรือว่าคนที่มี ดาวศุกร์นะคะอยู่ในองศาดังกล่าวอะอยู่ในราศีพิจิกอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอยู่ในราศีพฤษภในองศาที่0ถึง10องศานะคะในเดือนนี้เนี่ยนะคะจะมี new moon เกิดขึ้นนะคะซึ่งโดนดาวเสาร์เข้ามา square เต็มๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาจุกจิกในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะในเวลานี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องความสัมพันธ์ได้หรือหลายๆคนนะคะช่วงจังหวะเวลาที่ผ่านมาหากใครมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์นะคะช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาได้นะคะหรือถ้าใครอยากจบสามารถจบได้แต่อย่างที่บอกนะคะคุณต้องไปดูด้วยว่าชาร์ตของคุณมันเป็น night chart หรือว่า day chart ถ้าสมมติว่าคุณเป็น night chart แบบนี้ค่ะก็คือว่าดาวเสาร์จะมีอิทธิพลกับคุณค่อนข้างมากดังนั้นถ้าดาวเสาร์เข้ามาสัมผัสลัคนาของคุณหรือเข้ามาสัมผัสดาวศุกร์ของคุณน่ะมีโอกาสสูงมากที่คุณจะเลิกกับแฟนคุณกระทันหันนะคะอันนี้ specific ให้ละกันคุณลองไปดูว่าคุณเป็น day chart หรือ night chart นะคะ โอเคต่อมานะคะสำหรับคนที่มีองศาที่5ถึง21องศาอันนี้เนี่ยให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ปัญหาความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหาจุกจิกความเห็นไม่ลงรอยกันหรือว่าต้องแยกกับคนรักกระทันหันนะคะอย่างเช่นต้องไปไกลกันเพราะทำงานอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เลิกในอาจจะไม่ใช่เวในการเลิกอย่างเดียวนะคะโอเคแต่ย้ำนะคะแต่อย่างที่ย้ำว่าลองไปดูซิเป็น day chart หรือ night chart day chart ก็คือ ถ้าเอาง่ายๆเลยนะคะก็คือว่าคนที่มีดาวอาทิตย์ลองไปเช็คลัคนาก่อนนะคะถ้าคุณมีดาวอาทิตย์อยู่บนเส้นลัคนาค่ะเส้นตัดนะคะเส้นตัดตรงกลางของลัคนานะคะคุณอยู่ข้างบนขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นน่ะคุณน่ะเป็น day chart แต่ถ้าคุณอยู่ข้างล่างลงมาคุณเป็น night chart นะคะอันนั้นอย่างที่บอกว่าจังหวะเวลาปีนี้ดาวเสาร์เข้ามามีอิทธิพลกับคนราศีพิจิกและลัคนาราศีพิจิกมากๆนะคะแต่ใครจะได้รับอิทธิพลเต็มๆนั่นก็คือคนที่เป็น night chart ดังนั้นคุณต้องไปดูว่าคุณเป็น day chart หรือ night chart นะคะในเบื้องต้นนะคะแล้วคุณจะรู้ว่า ดาวเสาร์มันมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณเป็น night chart ปีนี้ก็ช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้อาจจะหนักหน่อยนึงอย่างที่บอกว่าทั้งความรักนะคะหรือว่าทั้งเรื่องงานอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาหนักเข้ามาได้โอเคเดี๋ยวเราไปดู ไพ่กันดีกว่าค่ะ โอเคในส่วนของหน้าไพ่นะคะต้องบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะไพ่ตรงกลางเนี่ยเป็น Queen of Swords นะคะอย่างที่บอกว่าในเดือนนี้หลายๆคนอาจจะต้องดีลกับปัญหาหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่าในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมือนกับว่า ปัญหาต่างๆมันเข้ามาเพราะว่าดาวเสาร์ก็ยัง square คุณอยู่นะคะดาวเสาร์คง square คุณอยู่ด้วยนะคะดังนั้นหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาภาระหนักนะคะในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามานะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นจริงๆเดือนนี้คุณยังมีเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะแต่ว่ามันจะมีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่อาจจะยังไม่ลงตัวหรืออย่างที่บอกว่าหลายๆคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญานะ Queen ถือดาบ King ถือดาบขึ้นมา2ใบเลยนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเรื่องของเอกสารสัญญานะคะในเรื่องของ partner หุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคุณจะต้องพยายามเช็คให้ดีในการเซ็นสัญญาในการทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับ เอกสารนะคะหรือคุณจะต้องไปลงลายเซ็นกับอะไรเนี่ยคุณต้องพยายามดูให้ดีเช็คให้รอบคอบนะคะหรือถ้าก่อนหน้านี้ใครมีการเซ็นเอกสารสัญญาไปแล้วช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะมีปัญหากลับขึ้นมาอีกก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วดูจากหน้าไพ่ในเดือนนี้นะคะในเรื่องของ คนสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยหรือโอกาสดีๆเนี่ยจะยังมีเข้ามาอยู่นะคะทีนี้6ถ้วยขึ้น6เหรียญขึ้นมาอย่างที่บอกแล้วว่าเดือนนี้นะคะดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะซึ่งมันเป็นดาวการเงินของคุณนะทีนี้เนี่ยพอดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนมันจะทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบ อยากช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยดาวอังคารที่อยู่ในราศีกรกฎเราด้วยนะดังนั้นเนี่ยคุณมันจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะแบบ คนมาขอความช่วยเหลือแล้วคุณก็ใจไม่ค่อยแข็งพออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะแบบยิ่งคุณเป็นธาตุน้ำอยู่แล้วคุณมีความรู้สึกคุณแบบสงสารคนอื่นนะคะมากกว่าธาตุอื่นอยู่แล้วคุณมีความขี้สงสารมากกว่าธาตุอื่นอยู่แล้วนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้มันเป็นช่วงจังหวะเวลาทั้งดาวประจำตัวอยู่ในธาตุน้ำนะคะแล้วก็ดาวพฤหัสนะคะก็จะเข้าดาวการเงินเราก็ไปอยู่ในธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะเสียเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เนี่ยพอเข้าไปใน ดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในราศีมีนถึงแม้จะเป็นเรือนของดาวพฤหัสเองก็ตามนะคะแต่ด้วยความเป็นราศีมีนนะคะ <coughs> มันจะยิ่งทำให้คุณ emotional มากๆอ่ะดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้สูงมากบางครั้งว่าเราอาจจะ เขาเรียกว่าทำร้ายตัวเองอ่ะยอมที่จะไม่มีความสุขเพื่อให้คนอื่นมีความสุขแบบนี้ค่ะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยบางครั้งช่วยใครก็ต้องดูด้วยนะคะว่าประมาณตัวเองด้วยว่าแค่ไหนมันพอแค่ไหนมันมากไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องเอาเท่าที่ตัวเองไหวนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ว่าเห็นได้ชัดเลยแหละว่าเดือนนี้คุณอาจจะแบบอยากทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ช่วยคนอื่นอยากทำบุญอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องดูตัวเองด้วยนะคะในเดือนนี้ถ้าคุณจัดการการเงินให้ดีเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีมากในเรื่องของการเงินของคุณนะคะยาวไปอีกหลายเดือนเลยเพราะจะมีฟูลมูลในเดือนการเงินของคุณด้วยนะคะ ทีนี้นะคะในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าการงานของคุณยังคงมีเกณฑ์ล่าช้าอยู่นะคะ7เหรียญก็ขึ้นมานะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ ในถือถ้วยขึ้นมาบางอย่างที่เหมือนมันเป็นสัญญาณเข้ามาบอกไว้แล้วอย่างเช่นโอกาสทางการงานมีคนบอกว่าจะมีงานตรงนี้นะเรามีโอกาสได้อะไรอย่างเงี้ยหรือมีคนนำโอกาสบางอย่างเข้ามาหาเราแล้วแหละแต่เราก็ยังรออยู่แบบนี้ค่ะมันก็ยังไม่มี confirm มาหรือว่ายังไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนที่จะมาบอกว่าสิ่งที่เข้ามานะมันจะเป็นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆสิ่งเหล่านี้จริงๆอ่ะมันมีโอกาสนะคะเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้โอกาสที่ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าในเรื่องของการงานนะคะและสิ่งต่างๆที่เรารออยู่มันมีเกณฑ์ล่าช้าออกไปแต่ถามว่ามันได้ไหมมันได้นะคะเพราะมันมี3ถ้วยขึ้นมานะดังนั้นเนี่ยให้เราอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะอาจจะต้องรอไปก่อนต้องใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะในเดือนนี้นะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะ ค่อนข้างยุ่งนะอย่างที่บอกว่างานคุณจะค่อนข้างเครียดอยู่7ไม้เท้าก็ขึ้นมาเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณอาจจะต้องค่อนข้างพยายาม นะคะในเรื่องของงานนะหรือว่าแบบเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ ที่งานเข้ามาหลายอย่างพร้อมกันนะดาวพุธย้ายเข้าไปสู่ราศีเมถุนด้วยนะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบต้องจัดการงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะโดนสั่งงานเยอะมากนะคะหรือ งานที่ทำไปแล้วกลับมาให้แก้ไขอีกแล้วก็งานใหม่ก็จะต้องส่งอีกต้องแบบโอ้โห multitasking ต้องทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะในเดือนนี้นะแต่ว่าเอาละอย่างที่บอกการเงินก็ดีนะคะมีเด็กถือเหรียญขึ้นมานะคะเห็นไหมว่าเด็กคนนี้แบมืออยู่แล้วก็มีเหรียญลอยลงมานะคะดังนั้นหลายๆคนอาจจะมีโอกาสหรือมีโชคทางการเงินได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือถ้าใครที่ ลงทุนไปก่อนหน้านี้นะคะแล้วรอผลกำไรอยู่ช่วงจังหวะเดือนนี้อาจจะมีจังหวะที่ดีในเรื่องของการเพิ่มพูนผลกำไรเข้ามานะคะมีโชคทางการเงินเข้ามาเป็นจังหวะในการที่จะได้สะสางปัญหาต่างๆในเรื่องของเงินด้วยได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของเงินอย่างเช่นการวางแผนทางการเงินใหม่ๆนะคะการมองหาช่องทางการ เพิ่มรายได้ของคุณใหม่ๆแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะทีนี้นะคะในเรื่องของความรักอย่างที่บอกนะคะเสาร์เข้ามา square เต็มๆเลยยูเรนัสด้วยนะคะ ที่เข้ามาทำมุมถึงหลายๆคนนะคะ10ดาบขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วในเดือนนี้อย่างที่บอกว่ามีโอกาสหลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้จบกับความสัมพันธ์ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณจะต้องไปดูว่าคุณเป็น day chart หรือว่า night chart นะคะถ้าสมมุติว่าคุณเป็น night chart แล้วก็เป็นองศาดังกล่าวด้วยที่โดนดาวเสาร์เข้ามาทำมุมถึงอันนี้เต็มๆนะคะคุณอาจจะหนักกว่าคนอื่นเจอหนักกว่าคนอื่นนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาจุกจิกอย่างที่บอกแล้วแล้วอยากจะจบให้มันเคลียร์ใจไปเลยจบไปเลยในเดือนนี้คุณมีโอกาสทำได้แน่นอนนะคะคุณจะได้เคลียร์ใจคุณจะได้จบกับความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังมานานเหมือนกับว่าก็ไม่ได้รักกันแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ด้วยกันเพราะความผูกพันหรือว่าเรามีความรู้สึกเหมือนว่าเราอยากจะเลิกนานแล้วนะคะแต่มีอะไรมาดึงเราไว้อยู่ในช่วงเดือนนี้สิ่งเหล่านั้นเราจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้และเราจะสามารถจบได้แบบ complete นะคะไม่ต้องห่วงนะคะในเรื่องความรักอาจจะยังไม่ดีมากเท่าไหร่นะคะทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ในเดือนนี้นะคะอาจจะยังต้องอดทนไปก่อนเพราะนิวมูนที่เกิดขึ้นก็โดนดาวเสาร์เข้ามา square ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะ อยู่เป็นโสดไปก่อนก็ได้ค่ะนะคะถ้ามีคนเข้ามาก็อย่าเพิ่งให้ใจเขา 100% นะคะถ้าอยากคุยก็คุยไปได้แต่อย่าเพิ่งไปให้ใจหรือไปคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์มากมายนะคะโอเคนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกน่าจะมีประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่นะคะขอให้คุณโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ